สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพล่าสุดน้องจีนส์ลูกสาวนกจอนนี่ลูกไม้ใต้ต้นสวยระดับนางเอกนกจริยาโพสต์รูปภาพคู่ลูกสาวเรียกได้ว่าครอบครัวแอนโฟเน่หน้าตาดีกันทุกคนโดยเฉพาะคุณแม่ดาราสาวรุ่นใหญ่นกจริยาแอนโฟเน่ที่ได้โพสต์รูปภาพคู่กับบุตรสาวคนเล็กจีนจิรัชยาที่ยิ่งนับวันยิ่งสวยออร่าระดับนางเอกแถมยังมีความสามารถรอบด้านจบการศึกษาจากเมืองนอกจนชาวโซเชียลแห่ชมงานนี้นกจริยาเขียนแคปชั่นใต้ภาพไว้ว่าวันนี้ทำงานทั้งวันคิดถึงคู่หูพร้อมแท็กหาบุตรสาวสุดที่รักจนกระทั่งเหล่าคนบันเทิงด้วยกันเองต้องคอมเมนต์แซวความน่ารักของแม่บุตรคู่นี้ไม่ว่าจะเป็นมิ้นท์ชลิดากวางกมลชนกและก้อยนฤมลนอกจากนี้ยังมีผู้จัดละครคนเก่งแห่งค่ายทีวีซินปิ่นณัฐนันท์เข้ามาจองตัวบุตรสาวเล่นละครคอมเมนต์ว่าขอป๋าหนึ่งเรื่องทั้งสองคนเลยซึ่งนกจริยาก็ได้ตอบกลับไปว่านกต้องเป็นนางเอกคู่กับณเดชน์นะครับป๋านะนะบุตรเป็นนางรองท่ามกลางเสียงชื่นชมจากชาวโซเชียลเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ